สบายดีท่านผู้ชมืมัอนี้เป็นเมื่อที่ว่าซับสนพอสมควรเนาะดูด้วด้เบิ่งคลิปข่าววเ,เ,เจาะเนาะติดตามข่าววิจากันสิื้อนี้ข่าววิจาะเป็นตอนบายเวลา บายโมงเนาะบายโมงมาเผื่อว่ามาตอ่อขอต่อวีซ่าตามปกติเนาะต้องต่อวีซ่าสองเดือนต่อครั้งสองเดือนต่อครั้งนี่แหละแมนนะตำรวจภูธรเนาะเมืองอุดอรนั่น,นเนอนะทั้งหลังเขาเจ้าแมนบนแมนบน อันนั้นเออต่อหมออิมิเกรชันเนาะอิมิเกรชันคนฮ็ตวีซ่าต่อวีซ่าให้ให้คนต่างประเทศทันแล,แล้มาแต่โมงหนึ่งละ่ะปรากฏอย่างบุคคลบล็อลายๆอันสุดซมเลย ลา,ลายเส้นลายแท้ก็บ่หลายลายแบบว่าเด้เข่าคิวครับเจ้าได้เบอร์สนะิบหกเนาะคิวที่สนะิบหกเนาะแต่ว่าคิวที่สนะิบหกเนี่ยมานั่งท่าตั้งแต่โมงหนึ่งเนาะจนหอดเดียวนี่สามโมงครึ่งจึงควยว่าได้ต่อวีซ่าสำเร็จเนาะเข่าคิวนะคิวแต่และคิวอซาซา เฮตพุ่นนอกอนข่าวเจ้ากับสิเราฟังโบได้หมเพราะว่ามามาต,าต่อว่าต่อขานหรือมาบมาอของธรรมดาเรื่องการต่อว,วีซ่านี่นะมันบังเอิญว่าเป็น,ปนต้นปีเนาะต้นปีแล้วมีพวกสาวต่างชาติเนาะหรือว่าต่างประเทศคนพลังฟเฟลืออะไรมาต้องมาต่อว,วีซ่าไปจำปี ขั้นตอนอีสาวจำปีมันต้องได้ประกอบเอกสารใหม่หมดดิเอกสารต่างๆใหม่มืดท่านะต้องใช้เวลาบังเอิญโดนเพื่อเขาเจ้าวิเคราะห์เนาะเพื่อเจ้าต้องวิเคราะห์ดิมันเสียเวลาฟู่นึงนี่มันต้องกินไปประมาณสิ่ไรสุดซาวนาทีหรือสามสิบนาทีพุูดเลยอันนี้มันมีโต๊ะหับพันประมาณหกพันหกฟองเนาะ คนละคนกินไปเศร้าสาวเชียรทีนทสำหรับของขรัญเจ้าหองบุญโดน้นมันเพียงแต่สิบนาทีมันก็แล้วความเจ้าฮานะเพราะว่ามเจ้ามันมีเอกสารอันเดิมมาแต่ใดแล้วมีประวัติมาแต่ใดแล้วนะแล้วก็แล้วก็ข่าเจ้าต่อแบบต่อแบบสองเดือนต่อเธอนึงบ่ได้แบบปีนะคือคนฝรั่ง คนฝรั่งนี่มาคนสัตว์ปีหนึ่งหกเดือนหร no. no. ือว่าหกเดือนหรือปีหนึ่งแต่ว่าต้องมารายงานเดแบบนี้บ่าไปเขาว่าได้แล้วต้องมารายงานทุกๆสามเดือนเดแล้ววันนี้ปีหนึ่งเห็นเจ้าต้องมาเหตดใหม่อันนมาเห็ดประวัติใหม่ก็ท่านต้องไปมามีการเปลี่ยนแปลงอย่างประวัติเจ้าโอ้ยแล้วก็บนจะฝรั่งดอกคนต่างประเทศ ุตามประเทศเนาะก็ะไปนั่นแหละเยวก็ต้องได้ต้องได้มีประวัติและขั้นทุกขั้นผู้ใดต่อแบบอันคือข่าพเจ้าต่อนี่อันนั้นสองเดือน,นสองเดือนเท่านึงสองเดือนเท่านึงนี่อันนี้ม,มุยปัญหาเพราะว่ามันบ่จําเป็นเอาประวัติมีประวัติเดี๋ยวแล้วก็แล้วประวัติ แ่คำอิดพุ่นน่าคำอิดแข่กันยากแท้เล้เริ่มคำอิดพุ่นนี่ยนแต่ตอนโวไอซองปีหลังพุ่นตอนนั้นก็ยากแท้แต่ว่าตอนนั้กนก็สองปีต่อเออซองเดือนต่อหนึ่งสองเดือนต่อหนึ่งเนาะมันก็บโวได้จําจเป็นที่จะมาเริ่มใหม่นะพวกที่ว่าต่อวีซ่าแบบโยงยาแบบหกเ,เดือนหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งเนาะตัวเป็นฝรั่งนั่นแหละอันนั้นปีหนึ่งเจ้าต้องได้มาเอาประวัติใหม่อีก อันน่ะเอาพวาดขึ้น,นม่อีกมดม่อยดให้มันสักซ่าเนาะอันนี้เล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังให้่านผู้ชมฟังเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนต่างชาติเนาะต่างประเทศกับว่าแมนแ่ละทีได้มาดำรงชีวิตยอยู่ประเทศไทยเนาะขั้นตอนการต่อวีซ่าแนวใดฮันเนาะ ต้องเห็นแนวใดต้องซักซ่าแนวใดต้องเสียงเงินเท่าใดครับเจ้าสิบาวาลเรื่องว่าเสียงเงินเท่าใดเนาะมันเป็นการที่ว่าเบางทีมันอาจจะเป็นการวิจารณ์เนาะเพราะเรื่องนี้นเป็นเรื่องข้างรัชกาสรแม้แต่ทายฮูอยู่บริเวณตอนหน้าตอนน่าตอมนะอ่ะต่อมออิมีเกรเนันข้าราชานะแต่ยังทายบ่ยได้ครับเจ้ากับบ่ได้ทายไม่ได้อย่างเยืยอันนั้นแหะจึงคอยว่า เราชีวิตเนาะการดำรงชีวิตของคนต่างต่างชาติที่ว่ามาอยู่ประเทศไทยเนาะในช่วงการรับสถานการณ์การระบ,บาดโควิด -19 เนาะนี่นี่เหตุนแนวใดเนาะ,เ,นะเห็นเพ็นแล้วได้ต่อวีซ่าอันสองเดือนต่อเธอหนึ่งสองเดือนต่อเธอหนึงเนาะหรือว่าเพิ่นไท้ช่วยไทยได้อันอันระยะเวลา สองเดือนก่อนต่อไปสองเดือนเราต้องได้ไปต่อวีซ่าการต่อวีซ่านี่มีม,มีคําถามถามกันว่าจะต้องมีอย่างเดยเนาะการต่อวีซ่านี่การที่ว่าทั่วๆไปนแล้วหนึ่งมันก็ต้องมีใบรับห้องจากกงศุลลาวหรือว่าทูตลาวประจําประเทศไทยราชนาจาักรไทยเนาะหนึ่งต้องมีใบรับห้องจากกงศุน หรือว่าทูตลาวประจําประเทศไทยหรือว่ารัฐในจักรไทยสองต้องมีใบทะเบียนบ้านก็คือใบสมุนโนครัวฮันน่าเนาะใบสมุนโนครัวนะนะถนะ้าบุริทะเบียนบ้านก็คือใบสมุนโนครัวต้องมีเงินค่าประกันหันะอา่า อันย่างน้อยเขาแต่กอดอลลาร์แสนดอลลาร์ผมรือว่าสามแสนดอลลาร์ครับเจ้าน,นี้เขาเจ้าโบโบฮูเดอร์เพียงแต่ว่าต้องมีเงินเข้าประกันอันนี่ละโบตามกว่าแสนดอลลาร์คือสี่สามแสนดอลลาร์นะครับเขาโบมีอัน,น,นทะเบียนบ้านั่นไหนวันนี้นข่าวเจ้าอัน,น,นทีเอาเงินใส่ไปฮอด แสนซ่าหรือว่าสองแสนหรือว่าสามแสนดอลลาร์ไปค้าประกันข้าพเจ้ามีบ้านข้าพเจ้าข้าพเจ้าซื้อเนาะซื้อด้วยเงินส่วนตัวข้าพเจ้าเนาะมาแต่โดนนานแล้วเกือบสิบปีแล้วเนาะซื้อบ้านอยู่ดอนคำว่าบ้านก็คือเข้าใจเอาเองนั่ะละมันก็บ่เมนบ้านเป็นหลังแบบที่ว่านั่นนะนั่นมันซื้อบ่ได้ มันเห็ดสนดให้เป็นของตัวเองบ่ได้แล้วคนคนต่างชาติก็บ่ให้ซื้อเนาะเขาเจ้าก็สามารถซื้อได้เป็นเขาเอิ่นว่าคอนโดมิเนียมเนาะคอนโดมิเนียมราคาห้องหนึ่งมันก่ออันนี้กับ่ว่าซะบบตำกัวฮันดิว่าตำกวสองล้านนิดๆเนาะถือว่าเป็นราคาถูกสุดถูกสุดเลย จะเป็นราคาถึกสุดเนาะราคาถึกสุดกับเป็นล้านกลัวๆล้านไปกลัวๆเกือบสองล้านเนาะเจ้าก็ได้ได้ซื้อไว้โดนนานแล้วเนาะอยากว่า อยากว่าเกือบสิบปีเนาะประมาณเก้าปีเนะประมาณเก้าปีแปดเก้าปีอันข้าวเจ้าก็ข้าเจ้าก็ได้เอาสน,นุนเนาะเฮือนข้าวเจ้าเป็นตัวค้ำประกันเนาะ คำประกันในในการเฮ็ดคอต่อวีซ่าสั้นเท่าไหร่หันหน้าเรื่องราวมันเนาะ สมฟังกับเพื่อว่าอันได้หู้วิธีชีวิตของคนผู้หนึ่งซึ่งว่าข้าพเ,เจ้าเห็นแนวใดกับที่จริงกับเป็นคุณดาวุธีอาวุโสแล้วก็เห็นแนวใดเพื่อให้หักษาชีวิตตัวเองห่นหรือว่าดำรงชีวิตท่นด้วยความสบายเนาะ ในในบ้านปลายซี่ทวงข้าวเจ้า่ชนตกไปเนะาะฉันเมน่ได้เหตแนวนั้นจึงค่อยว่าสามารถเนาะจึงค่อยว่าสามารถบาน ดำรงชีว e ิตอยู no. ่ประเทศไทยหรือว่าลาสในจักไทยในช่วงการระบาดโควิด -19 นี่ได้เนาะแต่ว่ามาเล่าซูเอมปผ่านยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนาะ ไอ้หูได้นำกันคนเทาชีวิตมันก็มีความแตกต่างกันเนาะอ๋อพอาะฉนนั้นแล้วครับเจ้ากับสีคออยุติคลิปตัวนี้ไว้ท่านี้ก่อนเนาะเนื่องจากข้าเจ้ากับสีมีธุระส่วนตัวตืิมอีกเนาะมูลนีเบิดมือเนาะอย่างเนาะหน้นนาจิ้ค่อยซี เม่อเราสุฟังหม่เด้อทั้งนานา้าพุ่นนันเป็นหันหลังคาบังหันเป็นห้องพยาบาลห้องพยาบาลกรุงเทพอดุดรซึ่งเป็นห้องพยาบาลที่ข้าพเจ้าหันเป็นขาประจำก็ว่าแม่นกระวิญผู้ได้ปรารถนาเด้อแตียว่าเมื่ออายุข้าพเจ้าซ้ำนี้แลลวข้าวเจ้าก็สามารถเปิดแผ่นได้เพราะว่ามันจําเป็นต้องได้มาพึ่งพระอาศัย แพทย์หมอเนาะเพินพ่นก็เคยเป็นเนี่ยนะลยเลยอค้นไข่เพืนน่อนหันมาได้ยักว่าเกือบสาวปีแล้วหันนะยังค่อยว่าได้มาคาเพื่อนี่ตลอดหมอตลอดชีวิตคนเทาเมาื่อยูแก่ไปแล้วก็อาศัยอยู่อยู่ได้กับครอบมีแพทย์หมอนี่แหละเนาะทานเพิน่นซี อันนั้นมีห้องหมอไปเห็นอย่างเนาะอ้าสุดท้ายก็ไปใส่พนพอยม่น้อ,นองโมทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแ็งแข็งแรง,แง,แงทุกคนโชคดีโชคดีเฮงเฮงรวยร